สวัสดีครับ ผมนาย ChanonTy พันธ์ อยู่ม.4/9 เลขที่ 24 วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องจำนวนจริง จำนวนจริงคืออะไร จำนวนจริงคือจำนวนที่สามารถอยู่บนเส้นจำนวนได้ ซึ่งจะมีอยู่ 2 ประเภท ได้แก่ ตรรกยะกับอตรรกยะ ซึ่งตรรกยะนั้นจะแบ่งย่อยออกมาเป็น 2 ประเภท ได้แก่ ตรรกยะที่เป็นจำนวนเต็ม กับตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม ตรรกยะที่เป็นจำนวนเต็มนั้นคือตรรกยะที่มีความสามารถเป็นจำนวนเต็มได้ หรือมีรูปร่างเป็นจำนวนเต็ม ได้แก่จำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มศูนย์และจำนวนนับ ส่วนตรรกยะที่ไม่เป็นจำนวนเต็มนั้น คือตรรกยะที่ไม่มีความสามารถที่จะเป็นจำนวนเต็ม หรือไม่สามารถเป็นจำนวนเต็มได้ ซึ่งมีดังนี้ ทศนิยมที่ไม่รู้ซ้ำและไม่รู้จบ ค่าพาย และรูทที่แก้ไม่ได้ เป็นต้น ต่อไปนะผมจะเป็นตัวอย่างของจำนวนจริงรอบตัวนะผม ซึ่งยกตัวอย่างอันแรกก่อนเลยครับผมก็คือ การบอกปริมาณกรัมครับผม ซึ่งปริมาณอันนี้มีอยู่ประมาณ 300 กรัมนะผม ซึ่ง 300 เนี่ยเป็นตรรกยะและเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับผม ต่อไปนะผมก็คือปริมาตรครับผมปริมาตรของน้ำซึ่งน้ำนี้ผมมีประมาณ 600 มิลลิลิตรนะผม ซึ่ง 600 นั้นเป็นตรรกยะและเป็นจำนวนเต็มบวกนะผม ต่อไปนะผมก็คือ ค่าใช้จ่ายนะผม ซึ่งก็คือบิลค่าไฟนะผม ซึ่งบิลค่าไฟนี้มีอยู่ประมาณ 1,758.65 นะผม ซึ่งเป็นตรรกยะนะผมและเป็นทศนิยมนะครับ ตัวอย่างที่4นะผมอย่างเช่น ตัวเลขเวลานะผมอย่างเช่น1ชั่วโมงครึ่ง 2 ชั่วโมง ซึ่งก็จะเป็นจำนวนตรรกยะนะผม ตัวอย่างที่5นะผมก็คือส่วนสูงหรือความยาวอะไรพวกนี้นะผมอย่างเช่น1 เมตร 2 วา หรือ 3 ตารางวาเป็นต้นนะครับผมสำหรับสิ่งที่ผมชอบในเรื่องจำนวนจริงนะผม ผมชอบเรื่องจำนวนเต็มครับ เพราะว่าจำนวนเต็มนั้นเราสามารถเห็นได้ทุกที่ทุกเวลาครับผม อย่างเช่นป้ายราคา ชื่ออายุหรือเลขต่างๆครับ มักจะเป็นจำนวนเต็ม แล้วก็ขอจบการนำเสนอเรื่องจำนวนจริงนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ